เช้านี้แต๊กมันอาสามาเฝ้าโอ่งให้กลัวโอ่งหายว่างั้น วานทำ กลัวไม่มีน้ำใช้ ตัวไอ้ตัวไหนมาอยู่ ข้างๆ เอามาแต่เช้าเลยวันนี้ จองเลยวันนี้จองที่เย็นๆแล้ว น้ำดิ น้ำเมื่อคืน เต็มเพียบเลย ล้นด้วย ก็อยากทำโอ่งใบนี้ลงเหมือนกันนะแต่มันไม่มีใครมา ช่วยเอาออกจากที่ ยังไม่เก็บตรงนี้ เก็บตรงนี้ก่อนวันนี้ ไม่รู้จะทำอะไรบ้าง